สวัสดีครับ วันนี้จะเอา Timberland รุ่นที่แบบว่าใส่เอ่อใส่เที่ยว ใส่เดินป่าคงไม่ได้ เพราะว่ารู้สึกว่าส้นส้นมันไม่ได้นะฮะ แต่ว่าใส่ทั่วไปใส่ได้ แต่ว่าคู่นี้เป็นคู่ที่ผมชอบที่สุดละ เพราะว่าอะไร มันเป็นหนังหนังแท้หนังหมดเลยนะ ทั้งอัน แล้วก็การการไล่เฉดสีอ่ะเขาทำได้ดี อันนี้เป็นสีเขียว คู่นี้รู้สึกว่า อืม ถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดใส่เดินหิมะใส่ได้ ผมเคยไปลองมาละ คู่นี้ อืม ผมได้มา สองพัน กว่าบาท สองพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทมั้ง ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากช็อป Timberland นะ ก็ ตอนแรกเราได้คู่นี้มาก่อน เนี่ยมันเป็นรุ่นเดียวกัน แต่ว่าคนละสี เนี่ย แต่ว่าเออเรามาเห็นคู่เนี้ยชอบเลย เนี่ยดูดิ การตัด การตัดเย็บเนี่ย การเย็บหนัง การเข้าหมุด เนี่ย อันเนี้ยชอบมาก เห็นไหมฮะ สวยสวย แล้วสาเหตุที่มันกันความเย็นได้ก็เพราะว่ามันมีเยื่อบุเงี้ย ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะซื้อรองเท้าที่แบบว่าไปเที่ยวเมืองนอกนะ ไปลุยหิมะ ไม่ว่าจะยี่ห้อไหนนะ ก็พยายามจะซื้อรุ่นที่มันแบบมีเยื่อบุเงี้ย เยื่อบุนะ จะเป็นหนังแท้หนังเทียมหรือว่าอะไรหรือ ก็ตามนะ ให้มันมีเยื่อบุไว้ แล้วก็ส้นหนาๆหน่อย สวยฮะ คู่นี้ผมชอบมาก ก็คู่นี้รู้สึกว่า จะเป็น made in China หรือเปล่า ไม่แน่ใจ นะฮะ สวยฮะ สวย รองเท้าบูทนี่ต้องบอกตรงนะ ผม ผมเห็นว่ายังไงรู้สึกว่า Timberland จะกินขาดนะ เรื่องความสวยนะ แต่เกิดว่ามีรุ่นที่พอจะ พอจะสู้ได้ ผมก็เห็นมี Red Wing นะ แต่ Red Wing แม่งแพงมาก ผมไม่เล่นอ่ะ โอเคนะฮะ สวยสวยเห็นไหม โอเค